ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว นี่ นี่นะฮะเป็นการ์ดดราก้อนบอลเลยนะครับ แล้วก็การ์ดมิกกี้เมาส์นี่การ์ดมิกกี้เมาส์เป็นแบบไพ่เลยนะครับ นี่ ข้างหลัง มิกกี้เมาส์ก็ข้างหลังนะครับ โอเค นี่มีอยู่หนึ่งซอง สองซอง สามซองสี่ซองนะครับมีอยู่สี่ซอง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องลูกสดเกมเมอร์นะครับอืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะนี่ เดี๋ยวขอดูทรงหน่อยอ่านี่ก็จะมีลูกเต๋ามีไพ่นะครับเป็นไพ่อ่าแล้วมาดูกันทีละซองเลย โอเคเริ่มแต่จอมันบูเลยนะครับดูซิมันมีกี่ใบน่าจะมีสามหรอมั้งไม่ก็สองนะ เออสามเนี่ยคนเห็นไหมอ่าผมไม่เห็นนี่ การ์ดมันบางๆนะครับ หนึ่งสองสามโอเคสาม สามจริงๆด้วยนะฮะ จอมมันบู เซจินฮังน่ะนะใช่ไหม แล้วก็พิโกโร่นะครับ ต่อไปซองต่อไปซองที่สอง เป็นทรัง แกะมือเดียวมันก็ยากมาเนี่ย โอ้ยแกะสองมือเลยก็ได้อะ ทั้งนะครับแล้วก็อะไรไม่รู้ลืมชื่อ จอมมันบูนะครับ ต่อไป อันนี้มันหลุดมา อ้าวหลุดเฮ้ยหลุดหลุดหลุด อ่า มิกกี้เมาส์นี่ ซองสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดจ้ะ ดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอามาทั้งหมดยี่สิบแปดซองไปเลยนะ ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าวะ เอ้ยเห็นการ์ดแล้ว แต่ไม่ให้คุณชมดูหรอกฮ่าฮ่า เห็นโกฮังนะครับ พิโกโร่ ซีเซอร์ นี่ซีเซอร์ อ่า ดูกันซิว่าทั้งหมดนี้จะได้กี่ใบ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด ไม่น่าจะมีถึงสิบเอ็ดนะ ดูเลยอ่าลองนับแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดใบนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิว หาก่อน อืม เร็วนี่ นักรบดาบพิฆาตอสูรนะครับ นี่คลิปต่อไปเราจะรีวิวสองอันนี้นั่นเองนี่ คลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะมารีวิว นี่ นี่ อ่า วันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ช่องจุสเกมเมอร์เลยนะครับ นะ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ นี่กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ บ๊ายบาย